สวัสดีสวัสดีครับ อี พี นี้ก็จะเป็นมีพอดีมีพี่คนหนึ่งนะครับ มาให้ผมทดลองเขียน Indicator นะครับ ให้เปิดตาม Signal ของ Indicator นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของตัว TMA นะครับ <coughs> ก็จะมีตัวสัญลักษณ์นะครับขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนเอา Indy มาเขียนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องหา Indy ที่เป็นไฟล์เต็มเหมือนกันนะครับ ก็คือ เอ็ม คิว โฟร์ เหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนเงื่อนไขให้มันยุ่งยาก buffer ยุ่งยากใน fxdreema นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็เอา indicator ตัวนั้นนะครับ ลากลงกราฟนะครับ ก็ดูลักษณะเบื้องต้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Indy ตัวนี้ก็ repaint เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะ repaint ประมาณแบบ สิบ แท่งอะไรเงี้ยครับ คือภายในภายในที่มัน breakout ทำ swing high ใหม่เนี่ย มันภายใน สิบ แท่งหรือ หก แท่งอะไรเงี้ยที่เราตั้งไว้เนี่ย มันมันมันก็จะเลื่อน มันก็จะ move ไปนะครับ อ่า ทีนี้เราอยากให้มันเปิดตาม Signal เนาะ ก็คือ concept นะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ย เราก็ต้องไป optimize เอาอีกทีหนึ่งเมื่อเราจะเอาอะไรเข้ามานะครับ อ่า เราก็เห็นจุดๆอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ เราก็มาเลื่อนดู buffer มันนะครับ ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือค่าที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ volume ห้า เห็นไหมฮะ ค่าไม่เท่ากันนะครับ value ห้า อันนี้แสดงว่า volume ห้า เนี่ยคือ sell นะครับ อันนี้คือ buy นะครับ ข้างล่างสีแดงๆตรงนี้ volume สี่ก็คือ buy นี่ฮะ อันดับแรกคือเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเออ buffer ที่เราจะใช้เนี่ยคือค่าไหนไปใช้แค่นี้ฮะสี่กับห้านะครับสี่ สี่ buy ห้า sell นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการเปิด fxdreema นะครับ แล้วก็มาที่ my indicator นะครับ แล้วก็ add add custom indicator นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดมันเป็นไฟล์ที่สามารถแก้ไขได้ครับ เอ็ม คิว โฟร์ ครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าใส่ค่าอะไรบ้าง แล้วก็จะมีค่า buffer นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่งถ้ามัน indicator ไหนไม่มีอ่ะ อันนี้คือเราต้องมา add เองนะครับ new กด new แต่ว่าอันนี้มันมีก็คือกดอัปเดตเรียบร้อยนะครับ อัปเดตเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาทำการเขียนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมเขียน สอง โหมดเนาะ ก็คือแบบ Fix Lot SL TP กับใช้ Risk per trade นะครับ lot โตตามทุนนะครับ เงื่อนไขการเข้านี่คือเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ EMA นะครับ ในการที่จะมาช่วยในการกรองเทรนนะครับ อ่า เวลาการเอามาใช้งานนะครับ เราก็ที่มา มา มาที่ My Indicator นะครับ ก็เลือกนะครับ Indicator ที่เรา add เข้าไปเมื่อกี้ครับ แล้วก็ทำการใส่ค่า parameter นะครับ อันนี้สำคัญนะ อันนี้คือต้องดูด้วยว่าแท่งนั้นอ่ะมันกี่แท่งแล้วมันขึ้นนะครับ เราก็ต้องไปไป run ดูนะครับว่า indicator นี้ อันนี้คือผมผมเช็คมาแล้วว่ามันแท่งเทียนแท่งที่หนึ่งนะครับ ก็ ถ้าถ้ามันเกิดนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ให้มัน sell เนี่ยครับ buffer สี่เมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น buffer ข้างบนนะครับคือสามนะครับ มันก็จะแบบ diff กันนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามาการทำการ backtest ดูนะครับ backtest ดูนะครับอันนี้คือผม optimize ไว้อยู่นะครับ อันนี้คือผม run run control point เสร็จแล้ว อันนี้ผมจะ run เดียวนะครับ ดูนะครับ มันค่อนข้างนานนะครับ ผมก็เลย optimize แค่ปีเดียวนะครับอ่ะมาดูผลการทดสอบกันดีกว่านะครับอ่ากราฟแรกนี่ก็คือจะเป็นแบบ fix lot นะครับ fix lot อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ จริงๆ คือผมต้องการเงื่อนไขคือดอดาวไม่เกิน สามสิบ นะครับกำไรก็ประมาณปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ อันนี้แบบที่ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็แบบ optimize คร่าวๆ ยังไม่มีอะไรกรองนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ profit factor หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ win rate ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด นะครับ ดอดาวบวกกับ ยี่สิบ นะครับ อ่า อันนี้ก็แบบเป็น list นะครับ เป็น list อันนี้ก็คือใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็กำไรก็จะขึ้นมาหน่อยจาก เจ็ดร้อยเป็น เก้าร้อย นะครับ profit factor เท่าเดิมนะครับ win rate ก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ อ่า ดอดาวก็ลดลงมานิดนึงนะครับ สิบแปด นะครับ อ่า ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือผมเอา EMA เข้ามากองนะครับ ก็ EMA เข้ามากองก็จะพบว่า profit factor เนี่ยจากไม่ถึง สอง นะครับ ขึ้นมาเป็น ห้า กว่านะครับ แล้วก็ win rate จาก เจ็ดสิบ นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดอดาวก็น้อยลงนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับกำไรก็เยอะขึ้นนะครับ จากไม่ถึงพันนะครับ อันนี้พันสามนะครับ เอาง่ายๆนะฮะ ก็คือ สิบสี่ ไม้ เทรดสิบสี่ ไม้ แพ้ สอง ไม้ ดูตรงนี้เลยนะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า อ่า ก็เกือบหนึ่งต่อหนึ่งนะก็เกือบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่าเราได้จากค่า Optimize มานะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ทองคำ H สี่ นะครับ ก็ดูเชิงลึกนะครับ อันนี้พอผมเอามา analyze กับ MyFXBook นะครับ ก็ Z score ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด นะครับดอดาวก็ แปดสิบหก เอ่อ win rate ก็ แปดสิบหก นะครับ ดอดาวก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับระยะการรอคอยนะครับ ช้าสุดนะครับ สามสิบห้า นาทีนะครับ เอ้ย ช้าสุด หนึ่ง วันนะครับ เร็วสุด สามสิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ เจ็ดร้อย จุดนะครับ เจ็ดร้อย จุดนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเอาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วนี่บวกทุกเดือนเลยนะครับ บวกทุกเดือนเลยนะครับ ไม่มีติดลบนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแม่นนะ ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ หมายถึงว่า Data ที่เรา Optimize เนี่ยนะครับ คือเราก็ Optimize ที่มันแบบ the best นะครับ แล้วเราก็ไปวัดกับตลาดอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ทักมาเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมก็คือจะมีข้างในเนี่ยก็จะมี สอง ระบบนะครับ มีมี สอง money management นะพวกนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แบบจะใช้แบบ risk per trade หรือว่าจะใช้แบบ fix lot S L T P นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ราคาเดิมนะครับ อนาคตสำหรับใครอยากทำ I วง ไอ บี หรือว่า Signal อย่างเงี้ยครับ ให้ผมใส่ Line Alert ให้ก็ได้นะครับ ก็อาจจะมีคิดราคาเพิ่มนะครับ สามารถที่จะให้มันแจ้งผ่าน ไลน์ได้นะครับ ว่าเวลาเข้าออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะมีตัวกรองเทรนอย่างอื่น หรือว่าการ Money Management แบบอื่น นะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็อันนี้ก็คือผมก็ แบ่งปันนะครับ ราคาเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้ทั้งไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีอินดี้แถมไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ รับรองนะครับ ใช้ได้จริงครับผม นะครับ แต่บางทีเนี่ย บางทีเรา buy เห็นไหมฮะ เรา buy เห็นไหมบางทีมันก็สวนเทรนนะนะ แต่บางทีเราก็ต้องมี EMA เข้าไปเออว่ามัน แบบตามเทรนใหญ่อยู่หรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยครับ โอเค นะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับใครที่ อยากกำลังหัดเขียนอยู่นะครับ ว่าจะเอาอินดี้มาทำยังไงอะไรเงี้ย นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณนะครับ